โลโล ที่มีคนถาม อันนี้ Force Blade สายโซโล่ ใช่ไหมเรื่อง skill อะ skill auto อะเราไม่ต้องไปสนใจเลย เราชอบอันไหนเราก็ใส่ใส่ไปเลย แต่ skill combo อะเท่าที่ผมลองมา เซตเนี้ยมัน work สุด เราติ๊กลำดับ skill นะให้มันเป็น off เราจะใช้ Force Assault burn เลือดศัตรู แล้วก็ตามด้วย Force Step แล้วก็ Assassinate การออก skill อะมันจะออกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูลำดับการออกของมัน อันเนี้ยตีเป็นว่า skill 1นะ skill 2 skill 3 skill 4แล้วก็ skill 5มันจะออกมา1 2 3 1 2 4 1 2 5อารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วก็ skill นี้ Assassinate เวลาเราใช้ไปมันจะลดเกราะศัตรูแล้วเราจะได้ buff ได้รับเอฟเฟกต์ของการเจาะเกราะ3เป้าหมาย แล้วก็มาที่ skill นี้เราก็จะได้ลดเกราะศัตรูลง ก็คือเราจะตีแรงคงอยู่8วินาที แล้วก็แอนิเมชันของการออก skill มันอะไว เนี่ย Assassinate กับ skill เนี้ยไว skill นี้ดีดีเหมือนกันแต่ทำให้ไม่เอามาใช้ มันระยะเวลาในการไล่มัน 2.4 อันนี้ 2.2 มันเหมือนจะว่าพอๆกัน แต่พอเราเอามาใช้จริงๆแล้ว มันนาน ดูเดี๋ยวดูการใช้ของเนี่ย มันนาน มันไม่เหมาะกับ skill combo เลยเอามาเป็นรูปแบบการ combo แบบนี้ดีกว่า ดูการ combo เนี่ยมันก็จะไวประมาณนี้การออก skill มันจะไวมากและทำ damage ได้ต่อเนื่องกว่า ใน patch นี้นะ skill combo เราจะใช้ประมาณนี้ แต่พอ patch หน้ามอนบอสมันจะมีค่า resist cri rate ที่สูง แล้วก็ resist cri damage สูงมาก ทำให้เราตีไม่ค่อยติด cri แล้วก็ตีไม่ค่อยเข้า เราจะใช้ skill เนี้ย มาแทน skill นี้ Force Break เพราะ Force Break เราจะเอาแค่เอาไว้ลบพลังโจมตีของมันทำให้เราโดนตีเบา แต่พอแผ่นหน้าเราจะใช้ skill นี้มาแทน อารมณ์จะประมาณนี้ ปุ๊บจบ combo เนี่ย เอา skill นี้มาแทนเพื่อที่จะให้เราตีติด critical บ่อยขึ้น แต่แผ่นนี้เราใช้อย่างนี้ไปก่อน อย่าลืมติ๊กให้มันเป็น off แล้วก็ ดาบไฟ ดาบน้ำ ดาบไฟนี่ ส่วนมากคนที่เล่น Force Blade อะ ชอบเล่นแบบ ใส่ดาบไฟ ยาวๆเลย ไม่สลับ สุดท้ายบอสตีตายไม่ไหวตัวบางก็เลยท้อใจเลิกเล่นเงี้ย อันเนี้ย ดาบไฟเรารู้อยู่แล้วว่ามันตีแรง เพิ่ม crit rate แต่ดาบน้ำอ่ะ มันเพิ่มพลังป้องกัน Damage Reduction 100 เยอะมาก เหมือนเราตีบอส 135 เขียวอย่างเงี้ย บอสตัวสุดท้าย พอเลือดมันครึ่งหลอด มันเรียกลูกน้องออกมา และตัวมันก็จะตีแรง ถ้าเราสลับเป็นดาบน้ำเหมือนในคลิปเก่าอ่ะ ที่ผมเคยถ่ายลงอ่ะ เราจะสามารถยืนได้ไง ยืนชนได้ ยืนตีมันจนตายได้เลย แล้วก็ Battle Mode Battle Mode อ่ะ อันเนี้ยมันเขียนมาแค่เนี้ย แต่ว่ามันยังไม่ครบ มันยังมีความลับ หรือว่าทริคหรืออะไรสักอย่างของมันอีก บางคนก็รู้แล้ว มันจะเอาค่า Magic Attack ของเรา ไปเปลี่ยนเป็นเลือด พลังป้องกัน พลังโจมตี อะไรอีกเยอะแยะ เดี๋ยวเราลองดูแบทหนึ่ง ตอนนี้เรามีเลือด 5,047 ไอเนี่ย พลังโจมตี พื้นฐานของแผ่นเนี้ย 1,577 ที่เรามีพลังป้องกัน 1,904 เรากดแบทหนึ่งไปปุ๊บ ก็จะเพิ่มขึ้นมา มหาศาลเลย เลือดกลายเป็น 7,191 พลังโจมตีพื้นฐาน 3,300 เกราะ 4,000 เนี่ย ทำให้เรายืนคอมโบใส่บอส ได้สบายมาก เนี่ย ส่วนแบท2แบท2ของ Force Blade ไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะมันกากมากเลย แบท2เนี่ย แบท3ก็ดีขึ้นมาหน่อย ไอ้ skill แบท3ที่ผมใช้อะ ผมจะเซตเป็นอันนี้ หน้าแรกเป็นเชียนแพน มันจะบวก แอม 10% หน้าที่2เราก็จะใช้เชนแพนเหมือนเดิม อันที่3เราจะใช้ นี่ Increase Critical มันจะเพิ่ม Max Crit Rate ให้เรา แล้วก็ skill ฟาทันของผมเรียนมาเป็นระดับ3แล้ว ถ้าเราเรียนมาเป็นระดับ3เรามากดตรงนี้ใช้ Dead Bolt Level 3 มันจะใช้ skill ฟาทัน Level 3ให้เราเองแบบนี้ ปุ๊บ เรากดตี นี่เซตที่1ไปละ เซตที่2เดี๋ยวเซตที่3มันจะใช้ skill ฟาทัน3เลเวล ปุ๊บ อันนี้เลเวล1เลเวล2เลเวล3ประมาณนี้ แล้วมันก็จะตีไปใหม่ นี่ประมาณนี้ พอเราใช้ skill ฟาทันนะตามที่เราเซตมา เนี่ยมันจะบวก max crit rate ให้เรา บวก skill แอม เนี่ย ประมาณเนี้ย จริงๆมันมีคนทำคลิปเจาะลึกไว้แล้ว ลองไปดูเรื่องแบท3แต่ที่ผมใช้บ่อยๆก็แบท3แล้วก็แบท1แปลงตีบอสตัวที่ผมสู้ไม่ไหวยืนไม่ไหว เราก็จะใช้แบท1ไอเทม ผมเริ่มต้นน่ะ ผมเติมแค่อาวุธบวก15กับ Yuan แต่ถ้าใครไม่มี Yuan ก็ได้นะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันก็พอๆกันนะ แต่แค่มี Yuan มันจะจบไวกว่าไม่เหนื่อย ของเซตแรกในคลิปเก่าผมอะผมใส่ G9 บวก7ทำมาประมาณ 10M บวกก็มาบวกเอง ออฟเป็นแอมลองกลับไปดูย้อนที่ลงดัน 120อะ ผมยังใส่ G9 บวก7แล้วก็พออัพแพทนี้มาลง 135 ส้ม 130 ผมก็ยังใส่ G9 อยู่ แล้วก็พอจะลง 135 เขียว เราค่อยขยับมาใส่เป็นเซตนี้ G10 บวก9จะได้ยืนตี135เขียวได้สบาย ถุงมือแนะนำให้เป็นถุงมือ2รูนะ ออฟดูดเลือด แหวนดูดเลือด อันนี้ จำเป็นนะสำหรับการลง 135ส้ม 135เขียว เพราะดูดเลือดเราไม่เพียงพอ 3% จากถุงมือไม่พอ ก็เลยเพิ่มจากแหวนไปหน่อย แต่จริงๆ ถ้าใครมีงบอะแนะนำไปทำรูนดูดเลือด จะดีมากเลย กำไร 135 ส้ม เราใส่ชุด G9 บวก7 เราก็ไปโซโล่ได้ละ ตุ้มหู 130 ตุ้มหูมังกร ใส่ชุด G9 ในคลิปที่ผมลงดัน 120 นะ ผมใส่เซตนั้นนะไปโซโล่หามาหมดเลย นะทั้งตัว ถูกๆ ไม่กี่บาท ประมาณ 10-20M ไปเริ่มทำเป็นของเริ่มต้นนะ ของเบื้องต้น แพทนี้ก็ทำไว้ประมาณนี้พอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องเกรด คนที่ไม่มี VIP อ่ะ เกรดมันจะขึ้นช้า เพราะ skill EXP per skill ที่เราได้จาก VIP ได้จากถั่วพัด ไอเกรดสีเหลืองอ่ะ มันจะนับไปนี่เราของเรานะ ยิ่งเรามี skill EXP เยอะ เกรดก็จะเพิ่มเร็ว อันนี้เผื่อบางคนที่ยังไม่รู้ เนี่ย เหมือนผมใช้ skill แบบดูเกรดผมขึ้น เนี่ย อันนี้ผมมี ทั้ง VIP Premium แล้วก็มีถั่วพัด มันบวก skill EXP skill per skill อะไรอย่างเงี้ย ต่างๆเนี่ย ที่มันเกี่ยวกับ skill อะ มันทำให้เกรดเราเพิ่มเร็ว เวลาลงดัน เราลงคนเดียวเราจะได้สบายเลย ไม่ต้องพึ่งวิสา ถ้าไปดูคลิปเก่าๆตอนที่ผมลงของเกาหลี เกรดจะเพิ่มไวกว่านี้มาก เพราะว่าเกาหลีมันแจกพรีเมียม มันแจกถั่วพัด แล้วก็ มันแจกไอเนี่ย หัวซูเปอร์เนี่ย ฟรีกด3อย่างเนี่ยเกรดเพิ่มเร็วมากเริ่มเพิ่มเร็วกว่าเซิร์ฟไทยเยอะ ของเซิร์ฟไทยก็ประมาณนี้เรื่องเกรดแปลงร่าง แต่ส่วนมาก เล่น Force Blade ไม่ค่อยได้แปลงร่างอยู่แล้วเพราะมันไม่เท่ ถ้าแปลงก็แปลงเป็นแบทหนึ่งไว้ยืนชนบอสมันถึก ถึกแล้วก็ตีแรงประมาณหนึ่ง ส่วนมากคนที่เล่น Force Blade ก็ เท่ skill มันเท่แค่นั้น แล้วก็ใน war มันป่วนไว้ล็อกขา ส่วน status แล้วแต่ชอบเลย Force Blade มีสาย strength กับ Dex อยู่ที่ว่าเราชอบเลยถ้าชอบหลบ หลบเป็น Blader ติด ศัตรูตีติดบล็อกบ่อยอัพ Dex ถ้าชอบเลือดเยอะถึกอัพ strength สองค่านี้มันเพิ่ม พลังโจมตีเหมือนกันเท่ากัน แล้วแต่คนชอบเลย โอเคครับ